ตานอนนี่ตั้งก่อนนะเดี๋ยวตาลจะถอยหลัง
เฉยเนี่ย
จ้าจ้าโอเค
จ้า
อัน
เอารถเขาติ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อันอันคนรักป่าพาอ่าพาลุยเออ
คนชอบปลา
คนชอบป่าพาลุย
มันจัดฉันมันจับฉัน
พาม่วนพูดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปหน่อย
บ๊ายบาย
นี่ bye bye ตาไป
ไม่ไปทัน
คนมาเป็นคนขายปูยักษ์
พูดจะคิด
แก้วหู
เร็ว
แตกแล้ว
มันจิกขาหนูอ๋อมันจิกมือหนูเนี่ย
มันจิก โอ้พี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะพี่ห้าสิบไปเห็นยังกินค่ะซีฟู้ดน่ะอร่อยสุดเลย
ซีฟู้ดค่ะจะไป
โอ้ยต้มน้ำจิ้ม
ผงกะหรี่โอ้ยผัดผงกะหรี่
ทำ
ช่วยยายแกช่วยยายแก
จะไปจะไปทำทะเลแตก
จ้าจ้า อืมนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ช่วยยายทะเลแตก
พี่พรเป็นแม่ค้าขายปูอันซอยพี่ขวัญจ้ะพี่ขวัญพี่อันแพทย์พากันใน
เนาะเก็บเห็ดนะ
คลิป จ้าเก็บเห็ดน่ะซอยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ให้แค่พวกเราใช่ไหมพี่พร
จะให้แค่พวกเราเอาเลย
นี่จ้า
เขาไปแล้วเอาเลย
จ้ะเมื่อตาลไม่ได้สนใจ นางไม่ได้กินเองของเพื่อนนาง
นางไม่ได้กิน
อืมไม่
นางไม่กินนางแพ้
อันนี้ อันนี้ใครเอาได้เอาเลย
เอาเอาเอา
เอาสิ
เอาเอาเออ
จงไหวข่อยนะเด้อว้า
เอา
บอเจ้าไม่ต้องกินดอกเจ้าได้กินแล้ว
ว้าข่อยได้กินแค่สองตัวหนึ่งเด้อ
ใครเอาได้เอาเลย นี่ มีกับน้องแพทกับน้องจอยตอนเนี้ยแล้วก็นู่นเลย
จ้า
เพื่อนน้องแพท
จ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันแยกย้ายกันแล้วก็พี่พรพี่พรนะปูมาส่งแล้วก็พากันเลยไปเบิงปลาเห็ด มันบ่มีเห็ดพี่น้องเห็ดพันขึ้น เนี่ยก็เลยสิพากันมารุ่นสกรรมมันป้าบักอื้อบ่พี่จอย
ปลาบกอือจ้ะ
บักอื้อยักษ์
มันลุ่มสกำปลาบกอือเบิ่งมาซองมาซ่อมเบิ่ง
มารุ่นสกรรมมัน อันเที่ยวนั่นพี่จอยแล้วมามันยังเป็นเขียวๆเนาะพี่จอยเนาะ
กำลังปรุง
นี่อันนี้เหลืองเลยได้พี่จอยไปเฮามาเบิ่งกันได้อเด้อไปพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปข่อยเห็นต้นต้นนั้นเขาคือว่าคือกันก็มันเป็นผักนี่แหละพี่จอยผักอันที่เฮาเก็บกินน่ะไหม
ยังแล้ว คุณทั้งทึ่งคุณ
บ่ไปไปเบิ่งกันดู <laughs> ไว้ไล่เราเองมาดิ <laughs>
อะไร
มาจอบมาซ่อมไล่แต่ของจ้ะ
แพทถ่ายรูปให้พี่แน่นะแพท
มาติล่ะ
พี่อยากได้รูปนั่งอยู่ในอันจากรูปพี่สิพี่สิไปนั่ง
มา เดี๋ยวถ่ายรูปให้อันคุณเอ็นจอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาถ่ายของข่อยได้ข่อยส่งให้อืมข่อยก็ถ่ายให้เจ้าหลายรูปแล้ว
เออ
<laughs> ข่อยสิส่งให้
แม่นอยู่ พวกแบ่งคนละครึ่ง
จ้ะโอ้ยนี่จักหน่อยวันฮาโลวีนนี่เขาก็มาเอาอยู่นี่ได้อพี่จอย
เอาเพิ่นตัดรถตัวเนี่ย
เขาตัดแล้วเพราะว่ามันใกล้สิวันฮาโลวีนแล้วเนาะมันได้อันนี้มื้อนั้นยังหน่วยน้อยๆอยู่เนาะที่เจ้ามารีวิวน่ะแหม
อืมนั่งหน่อยๆข่อยก็สิยกได้ปะ
ไปลองมึงดูเอ้า <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอาเด้อทายแล้วเด้อ
<laughs>
<laughs> เอาเอามองใดมุมใดอีกเออเดี๋ยวสิส่งให้พากันมารุ่นสกรรมอันให้ฟักทองยักษ์พ่อแม่พี่น้องไล่บักอือยักษ์จ้ะไล่มาอือยักษ์นะจ๊ะดอกคาโมไม้ก็ยังอยู่เนาะนี่พี่จอย
ยังอยู่อันอันนี้แหละที่จริงอันนี้แหละที่เขาไปเฮ็ดชาน่ะ
ก็นี่แหละก็ต้นนี้ล่ะ
อันใบมันบ่กูดหั่นนะ
อืม มันบ่มีหน่วยใดที่เฮาไปตาไปแกงได้บ่พี่จอย
ไม่
เพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องจ้ะอันนี้นี่หัว อันนี้หัวผักเด้อนี่พี่จอยมาดึงดูผักเด้ นี่
เนี่ยมันจะขึ้นพูด
หัวมันมีเด้พี่จอย
มาเบิ่งขันเจ้าอันนี้ให้อ่อนค่ะ
ใส่มาเบิ่งก่อนดู
นี่
เพราะว่าต้นนี้เขาตัดแล้วที่เหลือเขาถิ่มได้ได้พี่น้องพี่จอยเขาเจ้าตัดตัดแล้วนี่เขาถิ่มเลยได้
นี่กันเจ้าสิเอานี่เจ้าเอานี่ไปพัดเห็นบ่เนี่ย
อ๋อ เจ้าจำได้ว่าที่เจ้าไปกับพี่พี่พรกับพี่เอนดึงขึ้นมามันมีหัวได้พี่จอย
เออ เบิ่งดู
ดึงดึง นี่บ่
โอ้ยบ่ทันได้เป็นหัว
บ่ทันได้เป็นหัว
เอานี่เบิ่งแน่นี่ บ่มีบ่งเด้อจ้าเด้อบ่คือปลาบ่คือเขาพี่พ่อที่จอยไปเจ้าของเต็มตับลาบอยู่
บ่
อืม เต็มไปหมดเลย
ข้อยก็ อุ้ยยอดบักอื้อไปตะ
ว่า
พ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าบ่กินยอดเขาเจ้าตัดแล้วมันเอาได้เด้นี่พี่จอย
เอาได้เด็ดเอาดอก
เพราะว่าหยังอันพี่น้องเขาเจ้าเก็บแล้วนั่นแหมเขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วเขาเจ้าเก็บตัดหมากมันแล้วมันมันเอาได้ได้บัด เอาไปแกงใส่อัน อันนี้ เอาไปแกงใส่อันนี้ อีหยังก็เห็ด
ผลไม้ใส่เห็ด
ใส่ใส่เห็ดใส่ใส่หน่อไม้ อุ้ยดอกมันก็มีเด้อพี่น้องจ๋า จะเอาอยู่บ่พี่จอย
เก็บมากค่ะเก็บมาก
เก็บมา <laughs>
เดี๋ยวพี่จอยเปิดกล่องจังหวะเด้อ
เปิดเลยเปิดเลยจ้าอย่างเงี้ยเราเอาได้แล้วเพราะว่า เขาเจ้าอันนี้แล้วพี่น้องเขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วที่เหลือนี่เพิ่นถิ่ม ได้ไปใส่แกงหน่อไม้แล้ว แต่ว่ายามใดที่เขาเจ้าพันได้เก็บเกี่ยวบ่กล้าแต่ของเขาเจ้าเลยเด้อพี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยนี่มันก็สิเพิ่นก็สิเอากองแล้วก็ให้เฮามาซื้อเด้อจ้ะเด้อ
จ้าหลับ หน่วยใหญ่บ่จับหน่วยบักใหญ่
สาบลาบอยู่เนาะ
หน่วยใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่จ้า
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องพานำหาเก็บยอดมัน <laughs> ได้หน่อยๆก็ยังเดียไปแกงพัดเว้ากับพี่จอยอยู่ก็สินึ่งอีปู กับปูยักษ์ให้โอลิเวอร์กับน้องบอล แล้วแพทย์ก็สิ แกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้หรือสิแกงเห็ดบ่รู้แหละ เห็ดมันปูแพทย์ก็เหลือหลายอยู่ ใส่ยอดบักอื้อนี่แหละ มัน น่ะมันก็บ่ค่อยมีแล้วนี่มันมันเป็น ยอดปลายมันแหละเนาะเพิ่นถิ่มแล้วเพราะเพิ่น ตัดหน่วยมันแล้วจ้ะ มันก็แข็งมันก็แก่เนาะ อืม อืมจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ถึงคนละมุมกับพี่จอยแล้วคุณเอ็นจอย <laughs> ซ้ำนี่ก็แกงอิ่มได้ผู้เดียวนี่ อุ้ยนอนเอเลดอาลาดอยู่พี่น้องเหลืองเหือหาอยู่จ้ะปุ้ยหน่วยนี่แหม จอย มาเบิ่ง หน่วยยักษ์พี่น้องเบิ่งหน่วยนี่ หน่วยนี่แพทย์ว่าใหญ่กว่าแพทย์กับพี่จอยเด้อใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวใส่พี่จอยถ่ายรูปให้กับ ฟักทองยักษ์ลูกนี้หน่อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งความใหญ่พูดน่ะ ป๊าดติโทบักโม่บักแตงเด้อใหญ่กว่าหมู่กว่าพวก
เฮ็ดเพิ่นว่าเป็นหยังเขาคือบ่ให้รอบเช้าหยุดแน่สิพากันไปลอกอยู่ป่าเฮ็ดว่าซั่น
<laughs> เดี๋ยวสิขอพี่จอยแล้วกำลังจมเรื่องอันนี้ โคโรนาไวรัส แค่จะ สิหาเก็บ ยอดมันบ่มียอดหรอพี่น้องได้ซ้ำนี่นี่ ได้แค่นี้เอง นี่อีกจ้านี่ โอ้ยเอ้ยพ่อนก็แยกย้ายกันไปแล้วไปธุระ นี่ได้อีกแล้วพี่น้องจ๋า นี่จ้า ยอดมัน เจ้าหาเก็บเอาเด้อเจ้า หน่วยผม <laughs> บ่พี่จอยเจ้าหาเก็บเอาเด้อเจ้าข่อยบ่ ข่อยบ่เก็บเพื่อเจ้าเด้ว่าดิ หาเห็ดไปเก็บเห็ดบ่ได้มาเก็บฟักทอง นี่แล้วเก็บยอดบักอือนะจ๊ะนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่จังซี่เนาะเฮ้ย เออ นอนโคโลเคเลอยู่เห็นบ่พี่น้อง นี่ได้หลายเติบแล้วจ้ะเห็นบ่ ได้หลายอยู่ พอดีเลยไปแกงเย็นนี้ โอ้ย เดี๋ยวเราหาเบิ่งยอดมันอีกเนาะพี่น้องเนาะ จะมีอีกบ่ยอดมัน เอ๊ะ ข่อยก็บ่ได้เอาถุงลงมาซั่นตัวล่ะเพราะว่าสิมาเบิ่งซื่อๆมันมาเห็นเขาตัดพอดีพี่น้อง นี่ มาเห็นเพิ่นตัดพอดีเนาะ เขาตัดจังซี่เราก็สามารถเก็บได้จ้ะ เพราะว่าเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วใบมันอะ เขาเอาแต่หน่วย เป็นไดพ่อแม่พี่น้อง ยืนงงในดงฟักทองเด้อจ้ะเด้อ <laughs> พาพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาบู๊ย ว่าแม่นหน่วยนั่นใหญ่แล้วพวกนี้ ข่อยเอาอยู่ข่อยเก็บอยู่ ถ่ายรูปสวยๆกับฟักทอง มืดจักหน่อยเนี่ยเด้อ แพทเก็บอยู่จ้า เก็บเอาเด้อ จ้าจ้า เก็บเอาเก็บเอา อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างพุ่นสิมีบ่ ฝักนี่จักหน่อยเพิ่นก็สิขายวันฮาโลวีนเด้อเขาเจ้าก็มาเอาจ้ะ เขาเจ้าก็สิกองไว้แล้วก็ให้โมบายเพย์จ่าย เลือกเอาเลยว่าสิเอาหน่วยใดเขาเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง บ่ได้ยากเด้นี่ บ่ได้ยากเลยอู้ย ผักมีแต่งามๆ อุ้ยเบิ่งยอดนั่นเด้อพี่น้องจ๋า นี่แหมยอดนี่แหม ต้นนั้นกองไว้หั่นล่ะเดี๋ยวค่อยย่างกลับไปเอา เนี่ยยอดเนี่ยเบิ่งเบิ่ง ถ่ายรูปงามๆอืม ยอดนี่งามคัก ปวด นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะนี่ไปแกง แกงใส่เห็ดมันปูเฮ้ยสุดยอดความแซ่บแล้วจ้ะ สุดยอดความแซ่บอยู่ในนั้นแหละ แกงเซิงแกงสมได้เบิดแหละ ได้ยินแต่เสียงพี่จอยหัวเราะ <laughs> เอ้านี่พี่น้องนี่อีก เอ้าย่างไปย่างมาเขาก็ได้อยู่เด้อ เป็นไดล่ะบ่ได้ บ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดก็มาเก็บ ยอดบักอือแทน <laughs> นี่จ้ะเว้ยแกงแสบตะหน่ายนะพี่น้องเนาะ เฮ้ย มันเลิศแท้ เลิศเลอ perfect แท้ แต่มันเลิศแท้พุ่นน่ะไล่ยาวไปหอดพุ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกยอดหนึ่งจ้ะ เอ้าพ่อแม่พี่น้องนี่จัดให้เด้อเก็บผัก พ่อแม่พี่น้องลางคนว่าขึ้นหอดคลิปเก็บผัก มาดามนี่เฮ็ด เฮ็ดหลากหลายแนวหลากหลายชนิดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> โอ้ยต้นนี้เราคือเปื่อนแท้จ้ะ แต่เราก็สิไปล้างเอาคือเก่าเนาะ เปื้อนเนาะเพราะว่าฝนตกอุ้ย มองยอดนี่เด้อพี่น้องจ๋า เอายอดนี่ยอดนี่ว้าย เอายอดนี่ยอดนี่นี่ บู๊ย พูดได้พี่น้องเฮ้ย อุ้ยคือสิแกงแสบคักได้หน่วยมัน หน่วยอ่อนๆหน่วยน้อยๆเพิ่นน่ะแหม ปัดพูดอีกยอดหนึ่ง อืม ยอดนี่บ่ค่อยงามปานใด แก่นๆแต่ก็ พอไปแกงได้อยู่มั้ง โอ้ยแล้วแก่นพี่น้องแพทบ่เอาเด้อ สวยเลือกได้เพิ่นได้เพิ่น <laughs> สวยเลือกได้ นี่นี่หน่วยเพิ่นยังเขียวๆอยู่นี่ หน่วยแน่นี่มันไป เอาไปแกงได้บ่ก็จะเอาไปแกงค่ะพี่น้อง มันเขียวมันบ่ทัน หน่วยจังสีใส่นี่เขาเจ้าบ่เอาได้นี่ มันเป็นตะกินบ่พี่น้อง มันสิมันสิมึนให้เฮาบ่ มันสิกวงเนาะบ่เอาดอกเอาแต่ยอดเพิ่นนี่ล่ะ เอาแต่ยอดนี่ไงนี่แหละ มีอีกเด้อจ้ะเด้อ ว้านี่นี่เบิ่งเบิ่งช่อนี่เด้องามโอ้ย งามงามแฮงนี่โอ้ยเดี๋ยวเอาคุณน่ะเบิ่งพี่น้องจ๋าได้หอหน่วยน้อยๆสมาคือเลิศแท้คะ เลิศเลอมาก นี่อีกยอดหนึ่งจ้ะ พี่น่ะแค่แค่ พูด สุดยอดอีหลีเลยจ้ะเนาะ ตอนนี้ไม่ใส่หมากน้อยๆมันนำ หมากน้อยๆยังหลายอยู่ เพิ่นไถถิ่มเลยได้นี่พี่น้อง ไถถิ่มเลย เพิ่นเอาแค่ที่ที่เพิ่นอันนี้แหละที่มันเหลืองๆแล้วจ้ะเพิ่นเอาแค่นั้นอีหลี หน่วยเหนือไปลองมันก็น่า <laughs> พี่น้อง เนาะ บ่เอาดอกบ่กล้า เพื่อเพิ่นเอาของเพิ่นเนาะแต่ว่ายอดมันเอาได้อยู่
เราพวกเขาจังมาเสือเอาเสืออยู่นี่เขาเจ้าตั้งไว้นี่เนาะ
แม่นเขาเจ้าตั้งวันนี้เดี๋ยวเพิ่นเอาโมบายเพย์มาอันนี้พี่จอย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอาอันนี้มาตั้งเดี๋ยวเขาก็ซื้อแล้วก็จ่ายเองเลย เพิ่นตัดเครือแล้วได้เนาะพี่จอยเนาะ มาเด้อจ้ะ <laughs> หน่วยน้อยๆนี่ นี่โชคดีแห้งที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นถิ่มอีหลีได้พี่น้องบ่ได้ตัวได้ตัวนี้ถิ่มอีหลีเขาเจ้าถิ่ม เขาเจ้าเอาแต่หน่วยที่เขาเจ้าตัดไป นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตาอึตาหาวคักเด้นี่ อือโอ้ยเดี๋ยวมาเก็บผักฟินๆให้พี่น้องดูแล้วจ้า เนาะ ฟินอีกเหมือนเดิม ฟินมาก ไว้เขาเจ้าบ่กินหยอดคือเฮาได้เพิ่นปูว่าแต่หมากมันนี่แหละนี่ นี่ อยู่คนละมุมกับพี่จอย จอยมาพี่มาเบิ่งอันนี้ <laughs> สิถามพี่จอยว่าเราสิอยากได้บ่นี่งามคักด้วยนี่ เฮ้ย เนี่ยถ้าเป็นบ้านเฮาจังซี่มันก็เก็บขายได้เนาะพี่น้องเนาะนี่จังซี่
ถูกแล้ว
ถ้าเป็นบ้านเฮาหน่วยน้อยๆแน่ๆมันเฮาก็เก็บขายเนาะ
เก็บขายอันแล้ว
แต่อันนี้เพิ่นถิ่มเลย
อันนี้ที่มันแล้วเข้าเจ้าเข้าเจ้าบ่ฮู้จักกินคือแต่เฮาแหละ
แต่เพิ่นบ่กินพร้อมได้พี่น้องนี่
บ่
เขาเจ้าบ่กินนะ
เขาเอาไว้ตกแต่งค่ะนะ
จ้ะ
ของพวกเฮาติ
นี่มาเบิ่งหน่วยนี่งามคัก
กินอย่างเดียว
นี่ เอาบ่หน่วยนี่เจ้า
แป๊บนึงนะค่ะ
ค่ะ อืมแพทเอาแต่หน่วยน้อยๆจังซี่
แล้ว อัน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 เงาใดที่มันอันเงาอัน MADAM HED แต่เบิ่ง
สวัสดีค่ะ
เพิ่นใส่หมวกงามๆ
จ้า นั่นน่ะ
เอ๊ะจ้ะว่าอุ้ย
สวยมากเลย
แบกแลนจ้ะ หันแม่เจ้าคือบ่เก็บเอาดอกมันน่ะ
ใส่
หันน่ะต้นนาเจ้าหันแม่น่ะเป็นพุ่มอยู่น่ะ
เอามันแสบอยู่บ่ดอกมัน
อุ้ยดอกอะไรเจ้าสิว่าเอาเจ้าคือบ่บอกไว้เจ้าเก็บเอาแต่ผู้เดียวก็สิว่าอีก
อีหลีบ่ พอมันเก็บแต่ยอดมันเนาะ
แล้วจะไปเก็บเจ้าไปอุ้ยพ่อแม่จ้า
<laughs> นี่จ้ะ
ดอกมันบานบาน
บ่
อืม นั่นดอกเพื่อนกันรัก เพื่อนกันรัก
อุ้ยหน่วยเขียวๆนี่มันเดี๋ยวมันก็เหลืองเนาะ เพิ่นเห็นแมงบ่งตินะ <laughs> แพทก็เป็นคนขี้ย้านแมงบ่งคือกันพี่จอย
ตื่นให้นั่นแม่งบ่มที่ละเซนตื่น
จ้า อันคนลุกคนพองเด้
เออ ทำไมจ้ะโอ้อีบัวอีแม่บ่แม่นดงเฮ็ดมันปูแล้วจ้ะดงฟักทอง
บ่แม่นเด้อ
ดงบักอื้อ
ดงบักอื้อเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จะเข้าใจผิดแล้วจ้ะ
บ่แม่นเห็ดมันปูแพทกับพี่จอยบ่ได้พาไปเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้
บ่
พามาเก็บอันยอดบักอื้อ
มันบ่มีหอดอื้อหน่อยบักอื้อจ้ะ
พามาเบิ่งบ่ได้เบิ่งอย่างเดียวล่ะเก็บพร้อม เพราะว่าเห็นแล้วว่าเขาตัด
แมน
ถ้าบ่เห็นถ้าบ่เห็นว่าเขาตัดก็บ่เก็บเด้
บ่บ่เอาจ้ะเพราะว่านี่เขาเจ้าเลี้ยงเอาหน่วยนะ
แม่นเพิ่นเลี้ยงเอาหน่วย
จ้ะ อ่อนคักหลาย
อืมนี่พ่อแม่พี่น้องแพทได้ พอแล้วล่ะจ้ะเอาซ้ำนี่แหละ โอ้ยฟินบ่พ่อแม่พี่น้องสั่นละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ฟินคักอันข้างๆนี่ก็เป็นไรอันนี้เด้อจ้ะเด้อ ข้างๆนี่ก็เป็นไรมันอันมันฝรั่งจ้ะนี่เดี๋ยวอีกจักหน่อยเขาเจ้าก็เก็บเกี่ยวเนาะ ข้างๆเป็นไรมันฝรั่ง คลิปนี้แพทก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ไป ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะผ้าเมื่อก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จากไปด้วยฟักทองยักษ์นะจ๊ะนี่กองเต็มอยู่ ท้ายมุมนี่ล่ะ นี่เสื้อแพทย์นี่กาแฟเฮียใส่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> กระถูกกาแฟยามมื้อเช้า <laughs> เลิกงานแล้วก็บ่ได้เข้าบ้านเนาะเลยมาเลยกับพี่พรกับพี่จอยพี่พรแย่ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกความเมนต์เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เอาความสวยงามความเหลืองของฟักทองมาฝากจ้ะคือพี่จอยว่าล่ะเหลืองบ่แม่นเหลืองเห็ดมันปูเด้อเหลืองฟักทอง <laughs> สั่นละจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามด้วยจ้ะเด้อ ถ่ายรูปกัน เหลืองเหลือง ไปละไปละบ๊ายบาย สวัสดีจ้า แถมแกงหน่อไม้ พี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ นี่ ใส่ฟักทองที่เก็บมาแล้วก็ใส่เห็ดมันปูนะพี่น้องเนาะดูที่ละจ้ะ คุณคุณ สองคน พอลูกเพิ่นกินปูเพิ่นพากันกินปูกัน แพ็คหนึ่ง ก็แซ่บเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยน้ำข้นๆใส่ผักอีตูแล้วนะ ไปกินกันเลยบ่ได้กินโซ่เด้อพี่น้องเด้อให้ให้น้ำลายไหลน้ำซื่อๆจ้ะ <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ